สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความสนุกสนานกับรายการ มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิด Star Battle
เวทีแจ้งเกิด Star Battle
กับการแข่งขันร้องเพลงของสองทีมครับทีมแมงมุมและทีมของนีโน่ซึ่งมีดารารับเชิญเป็นหัวหน้าทีมทุกสัปดาห์ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งนะคะการแข่งขันในรอบแรกผ่านไปแล้ว ทีมของแมงมุมก็ชนะอีกแล้วค่ะ
แต่ถือว่าทีมที่เปิดตัวได้สวยครับสวยไม่สวยน้องอุ้มของพี่เป็นคนเปิด น้องอุ้มลัคนาเปิดตัวไปอย่างสวยงามนะครับเป็นที่ชื่นชอบของคณะกรรมการฝ่ายชายของเราเป็นอย่างมาก
ผู้หญิงก็ชอบ
ผู้หญิงก็ยังชอบเลยเห็นไหมนี่คือการวางหมากครับ
ใช่ใช่ใช่มันต้องเอาผู้หญิงมาเปิดก่อนถึงจะดี
ใช่ครับ ต่อจากนี้ไปพี่ยังมีเอ็มกับสเกลซึ่งลูกคอนั้นมหัศจรรย์ตานุ้ยหรือตลกหรือจะมาสู้เขาได้
พี่นุ้ยของหนูนะคะ เป็นบอสใหญ่เลยค่ะ ซึ่งเขานะคะนำทีมมาแล้วมีลูกทีมสาวสวยเสียงดี2คนด้วยนะคะ คือน้องฟ้าและน้องมิ้นนั่นเองค่ะ
เอาถ้าอย่างนั้นมาพบกับคณะกรรมการของเราดีกว่าครับ
ขอต้อนรับค่ะคณะกรรมการทั้ง3ท่านของเรานะคะ พี่ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์พี่เอชยามิตรชัยและนายโยงเชิญยิ้มค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราจะเริ่มที่ทีมไหนก่อนดีครับ
เชิญบอสใหญ่เลยค่ะ พี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะ
ครับผม
วันนี้คุณนุ้ยคุณจะมาร้องเพลงแนวไหนครับ
ลูกทุ่งครับ
เพลงของใครครับ
ของพี่แอลยอดรักสลักใจ
โอ้โห เพลงแรกที่จะนำมาร้องในวันนี้คือเพลงอะไรครับ
คาถามหานิยมครับผม
พร้อมแล้วนะครับ มาฟังคุณนุ้ยเห็นเขาเล่นตลกมาเยอะ
ครับ
วันนี้ก็จะโชว์ฝีมือการร้องเพลง
ครับ
มาฟังคุณนุ้ยเชิญยิ้มครับ
ครับ
โอม จะเสกคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ ทั่วทุกมุมบ้าน
เวทีการแข่งขันระดับประเทศ ความยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรอคอยกลับมาอีกครั้ง การแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งที่ทุกคนรอคอย สมัครได้ไม่จำกัดอายุ เปิดออดิชั่นทั่วประเทศ ภาคเหนือ 25 กรกฎาคม ภาคตะวันออก 1 สิงหาคม ภาคใต้ 8 สิงหาคม ภาคอีสาน 15 สิงหาคม และ 23 สิงหาคม ที่กรุงเทพมหานคร ติดตามรายละเอียดการออดิชั่นได้ที่ facebook.com/masterkeytv3 หรือโทร 0818028445
พร้อมแล้วนะครับ
โอ้ย
มาฟังคุณนุ้ยเห็นเขาเล่นตลกมาเยอะ
ครับ
วันนี้ก็จะโชว์ฝีมือการร้องเพลงมาฟังคุณนุ้ยเชิญยิ้มครับ
โอม จะเป่าคาถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกริเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอมจะเสกคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปีพบคนใจดีแล้วจะไม่มี แฟนไหว ผลบุญเกื้อหนุนนำไปถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอมมัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอม มัวเป่าคาถามหาไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา
โอ้โห แต่รู้สึกว่าแรกๆมีอาการตื่นเต้นเหมือนกัน
รู้ใช่
ใช่ไหม
ฮะไม่เคยร้องเพลงจบสักวัน
ใช่ไงเพราะว่าเวลาส่วนใหญ่จะเห็นคุณร้องก็ร้องเล่นบนคณะตลกเล่นอะไรอย่างนี้ไง
ร้องท่อนสองท่อนนิดหน่อย
สองท่อนนี่ร้องจบรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหม
มากๆเลยครับ
พี่โยกเลยครับ
ดีอะร้องยอดรักเหมือนออกทางไวยพจน์ตอนเสียงต่ำอะนึกถึงชายเมืองสิงห์
เออใช่
เสียง ใช่ไหมฮะ
มีลูกสั่นมีลูกอะไรบางอย่าง
มีลูกเสียงต่ำเนี่ยชายเมืองสิงห์เขาจะ
วัดเอ้ยวัดโบสถ์ โอ้
โอ
ข้าวโพ
้ข้าวโพด
ดป๊อปคอร์น
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
ครับผม
เวอร์ชั่นใหม่เขาใช่ไหม จะเหมือนชายเมืองสิงห์ชายเมืองสิงห์เนี่ยเขาร้องเสียงต่ำเขาก็ยังชัดอยู่เมื่อกี้มีลูกนั้นด้วยเสียงต่ำๆแล้วยังเพราะอยู่เลย โยงชอบ
พี่ฝ้ายครับ
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะ
คาถามหานิยมครับ
คาถามหานิยมคาถามหานิยมเห็นไหมพอร้องเพลงก็มีเสนียดขึ้นมาเลย
เสน่ห์
เพลงนี้ก็เหมือนดูคอนเสิร์ตพี่หนุ้ยอ่ะ
โอ้ครับ
ฟังสบายสบาย
ใช่ไหม มันดูสบายไม่มีอาการเขินไม่มีอาการเกรงใดๆนี่ขนาดไม่เคยร้องจบเพลงมาก่อน
ใช่ครับ
ฮะ
พี่นุ้ยครับด้วยความเคารพนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมาทำหน้าที่ตรงนี้ผมเป็นคณะกรรมการนะครับก็ผมเคารพพี่และรักพี่พี่รู้ไหมครับว่าชื่อเสียงที่พี่สั่งสมเอามาเนี่ยในชีวิตของพี่เนี่ยถ้าเผื่อว่าพี่พลาดลงไปนะฮะพี่ร้องพลาดลงไปเนี่ยอย่างเงี้ยผมจับพี่เลยคำหนึ่งเนี่ยผิดอย่างมหันต์ผิดอย่างร้ายกาจร้ายแรงไม่น่าให้อภัยผิดหน้าไปมุดแผ่นดินตายเลยนะครับ
ครับ
เนี่ย คำว่า
คุณเอครับคุณเอโอ้โหคอมเมนต์ขนาดนี้นี่ผมไปฆ่าแม่ยกคุณตายเหรอครับ
ครับ ครับผม คุณต้องฟังผมนะฮะพี่นุ้ยครับผมเคารพพี่นะครับ
ก็ด้วยความเคารพโอ้ยถ้าคอมเมนต์ขนาดนี้ไม่ต้องเคารพกูแล้ว เอไม่ต้องเอาตรงๆเลยน้อง
ผิดตรงไหนตั้งคำหนึ่งครับ
ผิดตรงนี้ฮะตั้งคำหนึ่งนะครับผลบุญเกื้อหนุน
อะไรฮะ
นำใจนะฮะคุณร้องว่าเกื้อหนุนนำไปนำไปได้ยังไงครับไปให้ใครไปให้เมียคุณเหรอครับ เอาละครับไม่เป็นไรครับผมขอตัดสินด้วยความเป็นธรรมนะครับแต่ขอบอกเลยนะว่าพี่นุ้ยครับผมรักพี่มากนะฮะแต่ผมก็เป็นห่วงพี่จริงๆถ้าเผื่อว่าพี่พลาดไปวันนี้นะฮะเดี๋ยวน้องๆในทีมงานหาปี๊บไว้ให้พี่นุ้ยด้วยนะฮะเดี๋ยวเผื่อว่าต้องใช้คลุมหัวกลับบ้าน
ครับ ไม่ต้องปี๊บหรอกมีถุงตาพิเศษมาอยู่แล้ว
ขอโทษร้องดีมากจ้าเพราะมากเลยพ่อคุณ
ขอบคุณครับน้องเอ
คณะกรรมการทั้ง3ท่านครับถ้าเห็นว่าคุณนุ้ยนะครับ ผ่านกดโหวตให้เลยครับแต่ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ต้องกดนะครับพร้อมแล้วตัดสินใจครับ ไม่มีใครกดให้นะครับ
เดี๋ยวครับให้เขาได้ใช้ความคิดสักแป๊บหนึ่งก่อน
ผมก็รีบไป
เพลงเพิ่งจบเมื่อกี้
อ๋อครับ
แทมแล้วก็เดี๋ยวสิ
อ๋อครับผม
จะรีบไปไหนเนี่ยอยู่กันทั้งคืน
งั้นพี่คนแรกกันแล้วกันนุ้ยโอเค
เบิดเลย
กดผิด
เวลากดดูด้วยสิมันอยู่ตรงไหน ทิ่มมั่วซั่วไปเลย
15ครับ15คะแนน
ครับผม
สรุปไหมครับ15คะแนนแล้วครับ
15แล้วใช่ไหมฮะ
ครับพอแล้วนะ
เอา ร้องซะขนาดนี้นะสมเพศเวทนาว่ะ
ไป15แล้วครับไป15แล้วครับ
คะแนนสมเพศและเวทนาเหรอ วันนี้อยากทำบุญพอดีเลย
บอกตรงๆนะ มานั่งลุ้นคะแนนน่ะเหนื่อยก็เกี่ยวข้าวอีก ต้องมีติมีติงอะไรต่อท้าย
ค่ะ พี่นุ้ยนะคะ ได้คะแนนจากคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านไป 45 คะแนนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมในห้องส่งมีส่วนให้คะแนนคุณนุ้ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับคุณนุ้ยจะเป็นคนแรกของวันนี้ในการแข่งขัน
แฟนคลับผมมาเยอะนะครับพี่
55 ท่านตัดสินใจให้ดีครับจะให้ผ่านหรือไม่ถ้าให้ผ่านกดปุ่มไฟสีเขียวถ้าไม่ผ่านสีแดงครับ ถ้าพร้อมแล้วตัดสินใจครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะสรุปคะแนนเลยนะคะ พี่นุ้ยค่ะได้คะแนนจากคุณผู้ชมในห้องส่งไป 48 คะแนน บวกกับคะแนนจากคณะกรรมการ 45 คะแนนรวมเป็น 93 คะแนนค่ะ
ขอบคุณครับ
สูงทีเดียวนะครับคุณนุ้ยสูงทีเดียวครับ นุ้ยที่ว่าแน่จะต้องมาเจอลูกทีมผมซะแล้วครับน้องอุ้มจะเป็นคนจัดมาให้นะครับ
นี่เลยค่ะ ข้างกายสุดหล่อน้องเอม
น้องเอ็มเลยนะครับ มาเลยครับเอ็มครับ
สวัสดีครับผมนายยุทธนันท์อกผายครับชื่อเล่นชื่อเอ็มครับดีใจครับที่ได้แข่งกับพี่นุ้ยนะครับผมก็อยากเจอพี่นุ้ยมานานแล้วเหมือนกันครับอยากจะบอกพี่นุ้ยนะครับว่าระวังไว้แล้วกันนะครับว่าถ้าจะมาแข่งกับทีมนี้ก็ต้องเตรียมตัวกันแบบสุดยอดจริงๆนะครับ
เลือกเพลงของใครมาครับ
เพลงของคุณสันติดวงสว่างครับ
นี่เพลง
เสียงขลุ่ยเรียกนางครับ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวมาฟังลูกทีมผมที่ผมภูมิใจน้องเอ็มครับ
เสียงขลุ่ยครวญหวนมากับลม ที่สะอื้นฟื้นระทมกล้ำกลืนฝืนข่มใจเหงา ขลุ่ยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้าจากจรสู่กรุงเทพมหานคร ตัดร้อนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าคว้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้เจ้ากลอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้าไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลงน้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวภายคลางเข้าลมอ่อนอ่อนต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง ขลุ่ยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงที่บาง กลอยเอ๋ยอย่าลาร้างหนุ่มเดิมบางสุพรรณลง คอย ขอบคุณครับ
แม่ภูมิใจในตัวน้อง เอ้า เอ็มไม่รู้ละเดี๋ยวต้องมีคอมเมนต์จากคณะกรรมการ ฟังดีกว่า ฟังคอมเมนต์เลยดีกว่า พี่ฝ้ายครับ
พี่แทบไม่เห็นบาดแผลอะไรในเพลงเลยนะคะ ดูเหมือนเป็นศิลปินน่ะดูธรรมชาติเก่งมาก
จากที่เราเคยอยู่ทีมเดียวกันมานะครับ
ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้เอ็มร้องเพลงได้ดีมาก ดีที่สุดละในวันนี้นะครับของเอ็มนะครับ ตั้งแต่ที่ทำมาเลยครับพี่ชื่นชมจริง ๆ ครับ
ขอบคุณครับ
ฟังน้องเอ็มร้องวันนี้แล้วรู้สึกว่านายโยงโชคดีที่ได้มานั่งฟังน้องร้องวันนี้คนร้องเพลงเพราะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง สุดยอด
โอ้
ขอบคุณครับ
เอาละครับท่านกรรมการครับ ถ้าเห็นนะครับว่าน้องเอ็มมีความสามารถก็กดโหวตให้น้องเอ็มด้วยครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ พร้อมแล้วตัดสินใจเลยครับ
ไม่ชอบก็บ้าแล้ว
โอ้ โห
ครับ
เอ็มได้คะแนนจากคณะกรรมการไป 3 ท่านเลยนะคะ รวมเป็น 45 คะแนนค่ะ
ต้องทำให้ได้ 48 ขึ้นไปถึงจะชนะนะครับ ขอให้ได้มากกว่านั้น ท่านผู้ชมในห้องส่งนะครับ เป็นอย่างไรถูกใจกับการร้องของน้องเอ็มเพลงนี้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วกดครับ
ใช่ค่ะ เอ็มนะคะ ได้คะแนนจากคุณผู้ชมในห้องส่งไป 49 คะแนน บวกกับคะแนนจากคณะกรรมการ 45 คะแนน รวมเป็น 94 คะแนนค่ะ
และทำให้ทีมของนีโน่ชนะไปในวันนี้และรับไป 5,000 บาท ยังไม่หมดเท่านี้ลูกทีมผมก็ยังอยู่ ลูกทีมน้องแมงมุมก็ยังอยู่
ใช่ค่ะ
จะเพราะขนาดไหนมีเพลงให้ฟังต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยครับ แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดนะครับ จะเป็นเบื้องหลังหรือดูย้อนหลังได้นะครับ ตามนี่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
Instagram ของเรานะครับ กด follow ที่ Master Key TV 3 ครับ
ใช่ค่ะ
หรือ Facebook ล่ะครับ
Facebook ด้วยค่ะ แล้วก็มีทั้ง YouTube ด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ พรุ่งนี้กลับมาสนุกสนานกันใหม่กับ Master Key เวทีแจ้งเกิด Star Battle วันนี้ลาไปก่อน
เวทีแจ้งเกิด Star Battle
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ส่องประกาย อุ้มร้องเพี้ยนนิดๆซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของอุ้มหน่อยๆมันกระชากใจพี่ดวงน้อยๆของพี่ไปหมดเลยล่ะครับอุ้มครับ
ร้องได้กระเสาร้องได้อารมณ์ทุกถ้อยคำที่มันบอกเนี่ยเรานึกถึงว่าผู้หญิงมากระซิบอยู่ข้างๆเราเนี่ย